เตรียมตัวรับความร้อนอีกครั้ง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนา ประเทศไทยร้อนจัด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราห้องแชร์ข่าวค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน มาพบกับเราห้องแชร์ข่าว วันนี้ทางช่องก็มีข่าวสารมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอีกเช่นเคย จะเป็นข่าวสารอะไรนั้น ตามไปรับฟังรับชมกันเลยค่ะ กรมอุตุประกาศเตือน วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม หกสาม หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุม ประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ภาคเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม หกสาม อากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ ตลอดช่วงอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนถึงร้อนจัด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่ทางช่องนำมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังกันวันนี้ค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน ท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราห้องแชร์ข่าวค่ะ